จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เราจะพาคุณแกะรหัสลับสามมิติ เพื่อค้นพบดินแดนแห่งความรู้แจ้งในจิตใจของคุณ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักการแสวงหาความจริงทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธค่ะ เคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตเรามันเหมือนการเดินทาง การเดินทางเพื่อตามหาอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไป บางคนตามหาความสุข บางคนตามหาความสำเร็จ และหลายๆคนก็กำลังออกเดินทางตามหาสถานที่ที่เรียกว่า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เราได้ยินคำนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน เมืองหลับแล สถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์ ที่ที่เราเชื่อว่าถ้าได้ไปเยือนสักครั้ง ชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เราอาจจะนึกถึงยอดเขาหิมาลัยอันหนาวเหน็บ สังเวชนียสถานในอินเดีย หรือวัดวาอารามเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก เราทุ่มเททั้งเงินทอง เวลา และแรงกายเพื่อเดินทางไปยังที่เหล่านั้น แต่คุณเคยฉุกคิดขึ้นมาบ้างไหมคะ ว่าถ้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ที่สามารถมอบปัญญาอันไร้ขีดจำกัดให้เราได้ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าดินแดนที่ว่านั้นมันซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนนี่เอง ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด พระพุทธองค์ ศาสดาเอกของโลก ได้ทรงชี้ทาง ทรงมอบแผนที่และกุญแจดอกสำคัญไว้ให้เราแล้ว กุญแจดอกนั้นมาในรูปแบบของรหัสลับสามมิติ ที่เมื่อเราถอดรหัสนี้ออก ประตูสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวเรา ดินแดนแห่งปัญญาอันไร้ขอบเขตก็จะเปิดออกทันที วันนี้เราจะไม่ได้เดินทางไปที่ไหนไกลค่ะ แต่เราจะเดินทางลึกเข้าไป ลึกที่สุดในใจของเราเอง เราจะมาไขรหัสลับสามมิตินี้ไปพร้อมๆกัน เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะการเดินทางครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อตัวเอง และโลกใบนี้ไปตลอดกาล เรามาเริ่มกันที่มิติแรกของรหัสลับกันเลยดีกว่าค่ะ หลายครั้งที่เราพูดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เรามักจะได้ยินสามคำนี้จนคุ้นหู นั่นก็คือ อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา บางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย เป็นเรื่องปรัชญา เป็นเรื่องไกลตัว ฟังดูน่าเบื่อจังเลย แต่ช้าก่อนค่ะ นี่ไม่ใช่แค่หลักปรัชญาที่เอาไว้ท่องจำเพื่อไปสอบ แต่นี่คือรหัสลับมิติแรกที่พระพุทธองค์ส่งมอบให้เรา มันคือความจริงขั้นสูงสุดของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ การเข้าใจรหัสสามคำนี้อย่างถ่องแท้ ไม่ใช่การเรียนรู้ แต่มันคือการตื่นรู้ มันคือกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภายใน เรามาดูกันทีละตัวนะคะ แบบช้าๆ ชัดๆ มิติที่หนึ่ง อนิจจัง แปลแบบบ้านๆที่สุดเลยก็คือ ความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ต้องดับไป ไม่มีอะไรเลยที่จะคงอยู่เหมือนเดิมตลอดกาล ลองนึกภาพตามนะคะ ดอกไม้ที่สวยงามที่สุดในสวนบ้านคุณ วันนี้มันบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอม แต่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า มันก็จะร่วนโรยไปตามกาลเวลา ความหนุ่มสาว ความสวยความหล่อของเรา ที่เราเคยภาคภูมิใจ มันก็ค่อยๆเลือนหายไปทีละน้อย ความสุขที่เราไขว่คว้ามาได้ มันก็อยู่กับเราแค่ชั่วครู่ชั่วยาม แล้วมันก็จางไป แม้แต่ความทุกข์ที่ทำให้เราเจ็บปวดแทบขาดใจ มันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเหมือนกัน สุดท้ายมันก็จะผ่านไป
เห็นไหมคะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันคือสัจธรรม การยอมรับความจริงข้อนี้ การเห็นอนิจจังในทุกสิ่ง ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะคะ ไม่เลย ตรงกันข้าม มันทำให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เราจะไม่ยึดติดกับความสุขจนหลงระเริง และเราก็จะไม่จมอยู่กับความทุกข์จนหาทางออกไม่เจอ เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่แหละค่ะ คือมิติแรกของการเห็นความจริง ต่อไป มิติที่สองของรหัสลับ ทุกขัง พอได้ยินคำนี้ คนส่วนใหญ่จะนึกถึงความทุกข์ ความเจ็บปวด การร้องไห้เสียใจ ซึ่งมันก็ถูกค่ะ แต่นั่นเป็นแค่ส่วนเดียว ความหมายที่ลึกซึ้งกว่าของคำว่าทุกขังคือ สภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คืออะไรก็ตามที่มันเป็นอนิจจัง คือมันไม่เที่ยง สิ่งนั้นย่อมมีสภาวะเป็นทุกขังอยู่ในตัว เพราะอะไรคะ เพราะมันถูกบีบคั้นให้ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันไม่สามารถคงสภาพเดิมไว้ได้ ร่างกายของเรานี่แหละค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เราต้องกิน ต้องนอน ต้องขับถ่าย ต้องหายใจ เรานั่งนานๆก็ปวดเมื่อย ต้องขยับ เราหิวก็ต้องหาอะไรกินร้อนไปก็ต้องหาที่เย็นๆ หนาวไปก็ต้องหาผ้ามาห่ม ร่างกายมันเรียกร้อง มันบีบคั้น ให้เราต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อประคองมันไว้ตลอดเวลา นี่คือสภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ หรือในทางจิตใจ ความสุขที่เราได้รับ ทำไมมันถึงเป็นทุกขัง เพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ไงคะ พอเราได้มาแล้ว เราก็กลัวว่ามันจะหายไปเราก็ต้องคอยประคบประหงมมัน ต้องพยายามรักษามันไว้ ความพยายามที่จะยึดสิ่งที่ไม่เที่ยงเอาไว้นี่แหละค่ะ คือตัวการที่สร้างความทุกข์ สร้างความเครียด สร้างแรงกดดันกับจิตใจของเรา การเข้าใจทุกขังในมิตินี้ทำให้เราเห็นว่าการวิ่งไล่ตามความสุขแบบโลกโลก หรือการวิ่งหนีความทุกข์ มันคือการวิ่งบนสายพานที่ไม่สิ้นสุด เพราะทุกอย่างมันมีสภาวะที่บีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว การเห็นความจริงข้อนี้จะทำให้เราเริ่มมองหาความสุขที่มันสงบและยั่งยืนกว่าเดิม และมาถึงมิติสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุดและสำคัญที่สุดของรหัสลับนี้ นั่นก็คืออนัตตา คำนี้เป็นคำที่คนเข้าใจผิดกันเยอะที่สุดเลยค่ะ หลายคนแปลว่าไม่มีตัวตน แล้วก็งง อ้าว ถ้าไม่มีตัวตน แล้วใครกำลังนั่งฟังอยู่ตรงนี้ล่ะ จริงๆ แล้ว อนัตตาไม่ได้แปลว่าไม่มีตัวตนแบบนั้นค่ะ แต่มันหมายถึงไม่มีตัวตนที่แท้จริง ที่เป็นแก่นสารถาวรและบังคับบัญชาได้ งงไหมคะ ลองนึกภาพรถยนต์หนึ่งคันค่ะ รถยนต์คันนั้นประกอบขึ้นมาจากอะไรบ้างคะ ก็มีล้อ มีเครื่องยนต์ มีพวงมาลัย มีตัวถัง มีเบาะนั่ง ชิ้นส่วนต่างๆ เหล่านี้ถูกนำมาประกอบรวมกัน แล้วเราก็สมมุติเรียกมันว่ารถยนต์ แต่ถ้าเราแยกชิ้นส่วนทั้งหมดออกจากกัน กองไว้บนพื้น ความเป็นรถยนต์มันหายไปไหนคะ มันไม่มีคำว่ารถยนต์เป็นแค่ชื่อเรียกสิ่งของที่เกิดจากการประกอบกันของชิ้นส่วนต่างๆ เท่านั้นเอง ตัวเราก็เหมือนกันเลยค่ะ พระพุทธองค์ทรงชี้ว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราหรือตัวกูของกูเนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นแค่การประชุมกัน การรวมตัวกันขององค์ประกอบห้าอย่างที่เรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ
รูปก็คือร่างกายของเรานี่แหละค่ะ ดิน น้ำ ลม ไฟ เวทนา คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย สัญญา คือความจำได้หมายรู้ จำได้ว่า นี่คือสีแดง นี่คือเสียงนก นี่คือคนรัก สังขาร คือความคิดปรุงแต่ง ความคิดดี คิดชั่ว คิดวางแผนต่างๆ แล้ววิญญาณ คือการรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ทั้งห้าอย่างนี้มันทำงานประสานกันตลอดเวลา จนทำให้เรารู้สึกว่า มีฉันเป็นคนคิด มีฉันเป็นคนรู้สึก มีฉันเป็นเจ้าของร่างกายนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่มีฉันที่เป็นแก่นแท้อยู่ตรงไหนเลย มันเป็นแค่กระแสของเหตุปัจจัยที่ไหลต่อเนื่องกันไปเท่านั้นเอง แล้วองค์ประกอบทั้งห้าอย่างนี้มันเที่ยงไหมคะ ไม่เลย ร่างกายก็เปลี่ยนแปลง ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ความจำก็เดี๋ยวจำได้ เดี๋ยวลืม ความคิดก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อย การรับรู้ก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อองค์ประกอบทั้งหมดมันเป็นอนิจจัง และเป็นทุกขัง แล้วสิ่งที่เกิดจากการรวมตัวของมันจะเป็นตัวตนที่แท้จริงถาวรไปได้อย่างไร ว่าไหมคะ นี่แหละค่ะ คือความหมายของอนัตตา มันคือการเห็นว่าไม่มีอะไรที่ควรค่าแก่การยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราหรือเป็นของเราอย่างแท้จริง เมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญญาของเราสามารถมองทะลุเห็นความจริงทั้งสามมิตินี้ได้อย่างชัดเจน คือเห็นว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ประตูบานแรกสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็จะเปิดออก เพราะเมื่อเราเลิกยึด ใจของเราก็จะเริ่มเป็นอิสระ ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น มันก็จะเบาบางลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ นี่เป็นเพียงกุญแจดอกแรกนะคะ แล้วคำถามต่อไปก็คือ เมื่อเราไขกุญแจดอกนี้ได้แล้ว ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างใน มันมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่ หลังจากที่เราได้รหัสลับหรือแผนที่มาแล้ว สิ่งที่เราต้องมีต่อไปก็คือ ยานพาหนะที่จะนำเราเข้าไปสำรวจดินแดนนั้น ยานพาหนะที่ว่านี้ไม่ใช่รถยนต์ ไม่ใช่เครื่องบิน แต่เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องไว้เป็นเลิศ นั่นก็คือสตินั่นเองค่ะ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภายในที่พุทธองค์ทรงบอกใบ้ไว้ มันก็คือสภาวะของจิตที่มีสติกำกับอยู่อย่างต่อเนื่อง การเจริญสติปัฏฐานสี่ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ไม่ใช่แค่การไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม หรือการนั่งหลับตาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการฝึกฝน คือการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาภายในจิตใจของเราเองตลอดเวลาในทุกๆอิริยาบถ ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าจิตใจของเราก็เหมือนเรือลำเล็กๆ ที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรแห่งชีวิตที่ไม่มีวันสงบนิ่ง และโลกธรรมแปดประการนี้ก็เปรียบเสมือนลมพายุทั้งแปดทิศที่พัดกระหน่ำเข้ามาใส่เรือของเราไม่เคยหยุดพัก เมื่อลมแห่งคำสรรเสริญพัดมา มันเป็นลมที่อุ่นสบาย ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลิน เพลิดเพลิน กางใบเรือออกรับลมจนสุด แต่ก็อาจทำให้เราประมาทและลอยออกนอกเส้นทางได้ง่ายๆ ในทางกลับกัน เมื่อลมแห่งคำนินทาโหมกระหน่ำ มันคือลมที่หนาวเหน็บและเชื่อดเฉือน มันพัดจนใบเรือของเราแทบขาด ทำให้เรือโคลงเคลงอย่างหนักจนเราหวาดกลัว และอยากจะกระโดดหนี
เมื่อลมแห่งลาภยศพัดพาให้เรือของเราลอยสูงขึ้นไปบนยอดคลื่น เราก็รู้สึกภาคภูมิใจ มองเห็นทิวทัศน์ได้ไกลกว่าใคร แต่เพียงไม่นาน ลมแห่งความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ ก็พัดให้เรือของเราดิ่งวูบลงสู่หุบเหวแห่งเกลียวคลื่น ทำให้เรารู้สึกใจหายและสิ้นหวัง เมื่อลมแห่งความสุขพัดผ่าน เราก็อยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนั้น อยากจะผูกเรือของเราไว้กับสายลมนั้นตลอดไป แต่เมื่อลมแห่งความทุกข์อันเกรี้ยวกราดมาถึง เราก็พยายามจะหันหางเสือหนี พยายามจะพาเรือหนีมันสุดชีวิต เรือที่ไม่มีสมอ ไม่มีหางเสือที่แข็งแรง ก็จะถูกลมทั้งแปดทิศนี้ พัดพาไปอย่างไร้ทิศทาง วันหนึ่ง ลอยไปทางทิศตะวันออก อีกวันลอยไปทางทิศตะวันตก เราจะรู้สึกเหนื่อยล้า เมาคลื่น และสูญเสียการควบคุมโดยสิ้นเชิง ชีวิตที่ถูกควบคุมโดยปัจจัยภายนอก มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ เหนื่อยและไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่สติคือสมอเรือที่หนักแน่นและทรงพลังที่สุดค่ะ การมีสติไม่ได้หมายความว่าลมพายุเหล่านั้นจะหายไปนะคะ ไม่เลย ลมแห่งคำนินทาก็ยังพัดมา ลมแห่งความสูญเสียก็ยังคงกระหน่ำ แต่เมื่อเราหย่อนสมอแห่งสติลงไปสู่พื้นมหาสมุทรแห่งความจริงแล้ว เรือของเราจะยังคงโคลงเคลงไปตามแรงคลื่น แต่มันจะไม่ถูกพัดพาไปไกลจนหลงทิศทางอีกต่อไป เราจะสามารถยืนอยู่บนเรือลำนั้นได้อย่างมั่นคง มองดูพายุที่พัดเข้ามา รับรู้ถึงแรงประทะของมัน แต่ใจของเรากลับนิ่งและสงบอยู่กับที่ เรากลายเป็นนายเรือผู้ควบคุมสถานการณ์ ไม่ใช่ผู้โดยสารที่ตื่นตระหนกอีกต่อไป และการหย่อนสมอเรือที่ว่านี้ก็คือการฝึกฝนให้สติของเรากลับมาตั้งมั่นอยู่บนฐานที่แข็งแรงที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสอนวิธีการนั้นไว้ นั่นคือสติปัฏฐานสี่หรือฐานที่ตั้งของสติสี่ประการ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง เป็นที่ที่โลกธรรมแปดประการไม่สามารถเข้ามาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายกับเราได้ หลายคนอาจจะถามว่าโลกธรรมแปดประการคืออะไร มันคือลมแปดทิศทางของชีวิตค่ะ ที่พัดเข้ามาปะทะเราอยู่ตลอดเวลา มันคือมีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข และมีทุกข์ ลองสังเกตใจของเราดูสิคะ พอเรามีลาภ ได้เงิน ได้ของ ใจเราก็ฟู มีความสุข พอเสื่อมลาภ เสียเงิน ของหาย ใจเราก็แฟบ เป็นทุกข์ พอมียศ ได้เลื่อนตำแหน่ง มีคนนับหน้าถือตา เราก็รู้สึกดี พอเสื่อมยศ ถูกลดตำแหน่ง ไม่มีใครสนใจ
เราก็ห่อเหี่ยว พอมีคนสรรเสริญ ชมว่าเราเก่ง เราดี เราก็ยิ้มแก้มปริ พอมีคนนินทา ว่าร้าย เราก็โกรธก็เสียใจ พอเจอเรื่องสุข สบาย ก็ติดใจ พอเจอเรื่องทุกข์ก็อยากจะหนี เห็นไหมคะว่า จิตใจของคนส่วนใหญ่ มันเหมือนกับขนนนกที่ปลิวไปตามแรงลม ลมพัดไปทางไหนก็ปลิวไปทางนั้น ไม่มีความมั่นคง ไม่มีแก่นสาร เคว้งคว้าง และเหนื่อยมากๆเลยนะคะ กับการที่ต้องคอยวิ่งตามอารมณ์ ที่ผันผวนไปตามสิ่งที่เข้ามากระทบแบบนี้ แต่การเจริญสติคือการสร้างภูเขาหินที่หนักแน่นขึ้นมาในใจเราค่ะ เป็นการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ลมพายุแห่งโลกธรรมทั้งแปดทิศไม่สามารถพัดพาให้เราหวั่นไหวได้
แล้วเราจะสร้างพื้นที่นี้ขึ้นมาได้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงสอนวิธีการไว้ นั่นคือสติปัฏฐานสี่หรือฐานที่ตั้งของสติสี่ประการ พูดง่ายๆก็คือการเอาสติไปตั้งไว้ ไปรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราในสี่ฐานนี้ ฐานที่หนึ่งคือกาย การมีสติอยู่กับกาย ง่ายที่สุดก็คือการรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก รู้ว่าตอนนี้เรากำลังเดิน กำลังยืน กำลังนั่ง หรือกำลังนอน รู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย กายเปรียบเสมือนผืนดินของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นฐานที่มั่นคงที่สุดที่เราสามารถกลับมาพักพิงได้เสมอ เวลาที่จิตใจฟุ้งซ่าน ฐานที่สองคือเวทนา การมีสติรู้ทันความรู้สึก รู้ว่าตอนนี้สุขเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ทุกข์เกิดขึ้นแล้ว หรือตอนนี้รู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ มันเกิดขึ้นแล้ว เราแค่รู้มันเฉยๆนะคะ ไม่ได้เข้าไปเป็นมัน ไม่ได้เข้าไปยินดีกับความสุข หรือไม่ได้เข้าไปผลักไสความทุกข์ แค่เฝ้าดูมันเหมือนเราดูละครฉากหนึ่ง เวทนาก็เปรียบเสมือนสภาพอากาศในดินแดนของเรา เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวมีเมฆครึ้ม มันเป็นเรื่องธรรมดา หน้าที่ของเราคือแค่รู้ว่าอากาศเป็นอย่างไร ไม่ใช่พยายามจะไปควบคุมฟ้าฝน ฐานที่สามคือจิต การมีสติรู้ทันสภาวะของจิตใจ รู้ว่าตอนนี้จิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะ จิตกำลังฟุ้งซ่าน หรือจิตกำลังสงบเป็นสมาธิ เราแค่รู้สภาวะของมัน เหมือนเราเป็นยามเฝ้าประตูเมือง คอยดูว่าใครเข้าใครออก จิตก็เปรียบเสมือนผู้คนหรือสรรพสัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนของเรา
เราแค่เฝ้าดูพฤติกรรมของพวกเขา โดยที่ไม่ต้องเข้าไปตัดสินหรือแทรกแซง และฐานสุดท้าย ฐานที่สี่ คือธรรม คำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงสภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ เช่น ความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความพอใจ ความไม่พอใจ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในกาย ในเวทนา ในจิต ล้วนตกอยู่ในกฎของรหัสลับสามมิติที่เราคุยกันไปตอนแรก คือมันเป็นอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตาทั้งสิ้น การพิจารณาธรรมก็เปรียบเสมือนการที่เราในฐานะเจ้าของดินแดน เดินสำรวจและทำความเข้าใจกฎธรรมชาติของดินแดนแห่งนี้อย่างถ่องแท้นั่นเอง เมื่อเราฝึกฝนสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมาในใจเราบ่อยๆ กลับมารู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรมอยู่เรื่อยๆ จิตของเราจะเริ่มมีพลัง มีความตั้งมั่น เมื่อมีคนมานินทา แทนที่ใจจะดิ่งลงสู่ความทุกข์ทันที สติจะทำงานก่อน มันจะแค่รู้ว่า อ๋อ มีเสียงที่ไม่น่าพอใจมากระทบหู แล้วก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นในใจ เราก็จะเห็นมันโดยที่ไม่ต้องกระโจนเข้าไปเป็นผู้ถูกนินทาที่กำลังเจ็บปวด เราจะกลายเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูที่เฝ้ามองปรากฏการณ์นั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่แหละค่ะ คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง เป็นที่ที่คุณจะได้พบกับความสงบ ที่ไม่ใช่ความสงบเพราะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น แต่เป็นความสงบที่เกิดขึ้นได้ท่ามกลางพายุของชีวิต เป็นอิสรภาพที่แท้จริงที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับคนอื่น หรือสถานการณ์ภายนอกอีกต่อไป และจุดที่น่าทึ่งที่สุด จุดที่เป็นไคลแม็กซ์ของการเดินทางในวันนี้กำลังจะถูกเปิดเผยในลำดับต่อไปค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้ เราได้ทั้งแผนที่ ซึ่งก็คือรหัสลับสามมิติ อนิจจังทุกขังอนัตตา เราได้ทั้งยานพาหนะ ซึ่งก็คือพลังแห่งสติ เราพอจะเห็นภาพแล้วว่า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภายในนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่มีคำถามหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังคาใจอยู่ นั่นก็คือ แล้วเราต้องไปปฏิบัติ ต้องไปสร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ที่ไหนล่ะ เรายังจำเป็นต้องเดินทางไปวัดป่า ไปถ้ำ หรือไปสถานที่สงบสงบอยู่หรือเปล่า นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุด ที่สุดจริงๆค่ะ และเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถ อันไร้ขีดจำกัดของพระพุทธองค์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้อยู่บนยอดเขา ไม่ได้อยู่ในวิหารที่สวยงาม และไม่ได้ซ่อนอยู่ในถ้ำลึกลับที่ไหนทั้งนั้น พระอริยเจ้าผู้ที่ค้นพบและได้เข้าไปอาศัยอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างถาวรแล้ว ท่านเหล่านั้นไม่ได้บรรลุธรรมในสถานที่พิเศษพิสดารเสมอไปนะคะ ลองนึกถึงเรื่องราวของพระอรหันต์หลายๆท่านในสมัยพุทธกาลดูสิคะ พระนางปตาจาราเถรีสูญเสียครอบครัวทั้งหมดจนเสียสติ ท่านบรรลุธรรมในขณะที่กำลังฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ท่ามกลางผู้คนมากมาย พระรัฐบาลบรรลุธรรมขณะที่กำลังฟังธรรมเทศนา หรือแม้แต่เรื่องเล่าของครูบาอาจารย์ในยุคหลังๆ บางท่านบรรลุธรรมขณะกำลังกวาดลานวัด บางท่านบรรลุธรรมขณะกำลังซักผ้า บางท่านบรรลุธรรมในขณะที่กำลังเดินจงกรมอยู่ในป่าเปลี่ยวธรรมดาดา มันหมายความว่าอะไรคะ มันหมายความว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ภายนอก แต่มันอยู่ที่สภาวะภายในของจิตใจที่ถูกปลดล็อกด้วยรหัสลับสามมิติ และถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งสติ การเดินทางไปแสวงบุญตามสังเวชนียสถาน การไปนั่งสมาธิในวัดป่าที่สงบเงียบ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ดี สถานที่เหล่านั้นอาจจะช่วยให้เราสงบได้ง่ายขึ้น เป็นเหมือนห้องทดลองที่ควบคุมปัจจัยรบกวนภายนอก แต่เราต้องไม่ยึดติด เราต้องเข้าใจให้ชัดเจนว่านั่นเป็นเพียงอุปกรณ์ช่วยฝึกเท่านั้น เป้าหมายที่แท้จริง คือการที่เราสามารถสร้างสภาวะศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมาในใจเราได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม คุณอาจจะกำลังล้างจานอยู่ในครัว แต่ถ้าในขณะนั้นคุณมีสติรู้ถึงสัมผัสของน้ำอุ่นๆที่กระทบมือ รู้ถึงการเคลื่อนไหวของแขน รู้ถึงความคิดที่ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไป โดยไม่ปรุงแต่งต่อ ณ วินาทีนั้น ห้องครัวของคุณก็คือวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก คุณอาจจะกำลังนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ท่ามกลางเสียงจอแจและความวุ่นวาย แต่ถ้าคุณสามารถกลับมารู้ลมหายใจของตัวเองได้เป็นพักๆ รู้ทันอารมณ์หงุดหงิดที่เกิดขึ้น เห็นมันแล้วปล่อยมันไป ณ ขณะนั้น โต๊ะทำงานของคุณก็คือแท่นปฏิบัติธรรมชั้นเลิศ คุณอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับคำต่อว่าต่อขานของเจ้านาย หรือคนในครอบครัว แต่ถ้าคุณมีสติและมีปัญญาที่เห็นว่าคำพูดเหล่านั้นก็เป็นเพียงเสียงที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความรู้สึกเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในใจ มันก็ไม่เที่ยง มันไม่ใช่ตัวเราของเรา ณ วินาทีแห่งการรู้ทันนั้น สถานการณ์ที่เลวร้ายกลับกลายเป็นโอกาสทองในการเจริญปัญญา นี่ล่ะค่ะ คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ และนำมาเปิดเผย ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และปัญญาอันไร้ขอบเขตนั้น ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลย มันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสถานที่ กาลเวลา หรือชนชั้นวรรณะ มันอยู่ลึกซึ้งที่สุดในตัวเราทุกคนนี่เอง มันเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่รอคอยการค้นพบจากเจ้าของ ซึ่งก็คือตัวคุณเอง เหมือนกับเรามีเพชรเม็ดงามซ่อนอยู่ในบ้าน แต่เรากลับใช้เวลาทั้งชีวิตเดินทางไปทั่วโลกเพื่อตามหาเศษแก้ว วันนี้พระพุทธองค์ได้ทรงบอกเราแล้วว่า หยุดหาข้างนอกได้แล้ว กลับมาดูในบ้านของเธอสิ บ้านที่แท้จริงของเราก็คือจิตใจดวงนี้นี่เอง ถึงเวลาแล้วหรือยังคะ ที่เราจะเริ่มทำความสะอาด จัดระเบียบ และสำรวจบ้านหลังนี้อย่างจริงจัง เพื่อค้นพบขุมทรัพย์ คือปัญญาอันไร้ขอบเขตที่รอเราอยู่ สุดท้ายแล้ว รหัสลับสามมิติ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็คือแผนที่ สติก็คือยานพาหนะ และดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็คือบ้านอันแท้จริงภายในตัวเรา ที่พร้อมจะเผยปัญญาไร้ขอบเขตให้คุณได้สัมผัส อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไป โดยไม่เคยได้ลองค้นพบขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งซ่อนอยู่ในตัวคุณเลยนะคะ มาร่วมเดินทางสำรวจจิตใจไปพร้อมๆกัน หากคุณชอบเรื่องราวที่ชวนขบคิดแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันสานต่อปัญญาธรรมนี้ต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ